นายช่างสุดหล่อกับต้มไก่สุดแซ่บ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า มื้อนี้มาสปกมีธุระหยังเนาะค่ะ
โอ้ยแม่อยากมาถามแนวเขตแม่บ่ตรงอยากให้ลูกออกไปรังวัดแนวเขตให้แม่แน่
ครับพอดีลักบุตรหายมันก็เลยหาลักบ่เห็นครับบัดที่นี่อยากให้เจ้าหน้าที่ออกไปซอยเบิ่งให้มันถูกต้องนะครับพอดีข้างเคียงมันกับอันมีพิพาทกันนิดหน่อย
ค่ะจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรับคำร้องให้เด้อค่ะ
ครับ
จ้าแม่คิวของแม่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะ เวลาเก้าโมงเนาะเดี๋ยวสร้างเพนจะออกไปตรวจสอบแนวเขตให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่
แม่ถ่ายอยู่หน้า
จ้าแม่นแม่นค่ะแม่นจ้า
ครับครับอันนี้อันนี้เป็นน้ำใจเด้อเป็นน้ำใจเด้อ
ขนมได้ล่ะ
อุ้ยบ่เป็นหยังค่ะแม่ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะ ที่ต้องให้บริการค่ะบ่บ่ค่ะแม่บ่จ้าแม่เก็บไปจ้าจ้า
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ ผมนายช่างสปกนะครับ มาตามคำร้องที่แม่ได้ยื่นไว้เรื่องกรณีพิพาทแนวเขตนะครับ
เบิ่งเขตให้แม่แน่ลูกหัวหน้าเบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่
แม่ค่อยกับวางรักเขตสปกไว้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของข่อยเอาไปได้ผู้ใหญ่
นายสร้างเพิ่นมาที่วัดให้แล้ว
โอ้ยเอาเกิดหลังเฮา
ใจเย็นใจเย็นครับนายสร้าง
เห็นอยู่
ฟังกูแน่กูเป็นผู้ใหญ่บ้านกูไม่ได้เป็นผู้ซอยพี่นากูสิเป็นกำนันแล้วฟังกูสร้างมาแล้วได้ยินบ่
จ้าจ้า
ในสร้างเพิ่นมาฮอดแล้วหมู่เจ้าอย่าเถียงกันให้นางแซมเอ่อประเทศงานก่อน
เตรียมมาเตรียมมา
เอาเสียมามาไว้ไว้
คุดเท้าคุด
ขอบคุณในสร้างขอบคุณในสร้างที่มา
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าอย่าเฝ้าไปหัวหน้าหัวหน้าอย่าเฝ้าไปเอานี่ต้มไก่หัวหน้าน้ำใจเล็กๆน้อย
ไม่เป็นไรครับแม่ มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
ๆบ่เอาบ่ลูกขันบ่เอาแม่จะไปเก็บเด้อ
ไม่เอาครับ
เอาเท่าไปเก็บเท่าพ่นล่าพ่นล่ามาหาแม่ในลูกสิมามาอีหลามาหาแม่สิมาในสร้างเป็นในลูกมาหาในสร้างเป็นในลูกจะเข้า
แม่ไปใส่
มาหาในสร้างเป็นอยู่นะลูกมามามา
ใส่ดอกเฮ็ดอันนี้นี่เฮ็ดงานอยู่นี่นะ
ล่ะเขามาหานายช่างเพิ่นนะลูก
แม่แม่
มาเบิ่งนายช่างเพิ่นแม่นี่ลูกลูกเมื่อไหวเพิ่นแม่ลูกล่ะ บ่เอาเงินเอาทองกับบ่เป็นหยังมาเป็นลูกเขยของแม่ก็ได้ เฮาสิได้ลูกเขยเป็นข้าราชการกับมื้อนี้ล่ะเฒ่า
ผมไม่รับสิ่งของหรือประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้นครับ No gift policy อีกทั้งผมมีเมียแล้ว การมีชู้เป็นความผิดวินัยทำให้เสื่อมเสียเกียรติแก่ตำแหน่งหน้าที่ราชการ
อีหยังดอกแม่มีเมียละเศร้าเลยจบเลย
ใจเย็นใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็น
จริงๆแล้วผมคือนายอลงกต ภักดีโสภา เจ้าหน้าที่ป้องกันปราบปรามการทุจริต ดีมากพี่หนุ่ม ประเทศชาติต้องการข้าราชการที่ดีแบบคุณ
สปกมุกดาหารเป็นหน่วยงานที่ให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่ทุกคนไม่เรียก ไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้มารับบริการ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบ
สปกมุกดาหาร ไม่ยอม
ไม่ทน
ไม่เฉย
ต่อการทุจริตทุกรูปแบบ